ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วหนูจะไปไหนลูก ฮะ หนูจะไปไหนลูก ฮะ โอ้อะไร เอาอะไร เอาอะไรลูก เอาอะไรเจ้าขา เจ้าขาจะเอาอะไรลูก ไปหาป้าเหรอ ไปหาป้าเหรอลูกหาป้า หาป้าเหรอ หาป้าเหรอลูก ฮะ หาป้า ป้า ไหนพูดป้าสิลูกป้า ป้า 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 ป้าลูก ป้า ป้า เก่งจัง ป้า ให้ป้าให้รางวัลด้วยนะพาไปดูนกหนึ่งรอบนะ ป้า เอาไหมลูก เอาไหม ทำไมซึมไปแล้วฮะ ไม่เอาอ่ะลูก ไม่ดูนกเหรอคะ ทำตาเลย <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ทำตาเลย ไม่เอาลูก